มัน
หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวจะมีสักกี่วัดในประเทศไทยที่นั่งเรือข้ามทะเลไปทอดกฐินประจำปีณวัดที่อยู่กลางเกาะหนึ่งในนั้นก็คือวัดพระบาทเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตวัดพระบาทเกาะแก้วมีความเชื่อมโยงกับรอยพระบาทและพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่เคยเดินทางมายังเกาะแก้วพิสดารแห่งนี้และมีโอกาสได้ไหว้พระพุทธบาทไหว้องค์พญานาควัดพระบาทเกาะแก้วเป็นอีกหนึ่งสถานที่ลึกลับของจังหวัดภูเก็ตที่ไม่ควรพลาดหลายคนยังไม่เคยรู้เลยว่าภูเก็ตมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญแบบนี้อยู่จริงเหรอนี่คือบรรยากาศของมวลมหาประชาชนที่ไปร่วมงานทอดกฐินประจำปีของวัดพระบาทเกาะแก้วราวัยและเป็นครั้งแรกของเราที่ตั้งใจมากและมีโอกาสที่ไปร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ก่อนอื่นมาชมบรรยากาศที่ทุกคนมารอกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าที่หน้าหาดราวัยและผู้คนไม่ต่ำกว่า สองพัน คนเรือลำสุดท้ายที่พาคณะสายบุญไปสิ้นสุดประมาณ สิบเอ็ดโมงขาไปเราได้นั่งเรือหางยาวได้บรรยากาศอีกแบบเรามาถึงวัดประมาณ สิบโมงครึ่งขณะที่ทำพิธีและถือโอกาสได้ถวายผ้าไตรและนี่คือบรรยากาศของงานกฐินหลังจากนั้นเราได้ไปไหว้พระพุทธบาทวันนี้น้ำขึ้นอาจเห็นพระพุทธบาทไม่ชัดแต่ได้ขึ้นสะพานไปชมรอยพระพุทธบาทยังเห็นรอยพระพุทธบาทอยู่บ้างนี่คือรอยพระพุทธบาทก่อนที่จะเดินทางไปไหว้รอยพระพุทธบาทได้แวะสักการะแท่นเทศนาธรรมสักการะอนุสรณ์สถานหลวงพ่อเสือหลังจากนั้นเราได้ไปไหว้สักการะรอยพระพุทธบาทในทะเลรอยที่ห้าเป็นหนึ่งในห้ารอยพระพุทธบาทที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยวันนี้เรามาในช่วงที่น้ำขึ้นพอดีทำให้ไม่เห็นรอยพระพุทธบาทชัดนักและได้เดินข้ามสะพานไปชมรอยพระพุทธบาทได้เห็นพระพุทธบาทอีกหนึ่งจุดรู้สึกตื่นเต้นมากวัดแห่งนี้มีรอยพระพุทธบาทรอยที่ห้ามีชื่อว่านำทานทีซึ่งถือเป็นหนึ่งในห้ารอยพระพุทธบาทที่ได้รับความศรัทธาเชื่อมั่นจากพุทธศาสนิกชนทั่วโลกการกราบรอยพระพุทธบาทด้วยใจเคารพราวกับมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณเบื้องหน้าจึงได้ผลบุญมากมายมหาศาลเมื่อสักการะรอยพระพุทธบาทเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปไหว้องค์พระใหญ่และองค์พญานาคเมื่ออยู่ที่ท้องทะเลสามารถมองเห็นเด่นชัดตั้งแต่ไกลบอกได้เลยว่ามุมนี้สวยมากแถมยังมองเห็นแหลมพรหมเทพที่อยู่อีกฝั่งของทะเลด้วยนี่คือจุดไฮไลท์ที่สุดของวัดไม่ควรพลาดที่จะมาถ่ายรูปมุมจุดนี้และวัดพระพุทธบาทเกาะแก้วแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่หลวงปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชได้จำศีลอยู่ที่วัดแห่งนี้พร้อมกับแก้วพลอยอัญมณีมากมายเรามีความเชื่อว่าปู่องค์ดำได้จำศีลรอบเกาะแห่งนี้วัดพระบาทเกาะแก้วพิกัดตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
คงไร้รินทุกครา